ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
ต่อมาคุณอับดุลเราะมาแลเมาะนะครับเรียกเปาะวอ
ครับครับสวัสดีครับ
เรียกคุณเปาะวอง่ายๆนะครับเป็นรูมาติซึม
ครับแต่แรกๆขอย้อนกลับคือเป็นกระเพาะก่อนครับ
เป็นโรคกระเพาะ
ครับเป็นกระเพาะมา7 ปีกว่า
7-8 ปีอะฮะ
ผมทำงานซื้อยางที่อีสาน
ครับ
ขึ้นรถไปมานี่จะ อ้วกขึ้น อ้
อืมอือฮึ
วกออกมา ผมไม่กินยาเคมีฮะผมไม่ชอบแอนตี้ตั้งแต่เด็กแล้วฮะ
ครับ อืมอืม
ผม กินแต่ยาเขาเรียกยาแผนโบราณ
สมุนไพร
ครับสมุนไพรแล้วก็นวด
แพทย์แผนโบราณแล้วก็นุ
ผมจะ อย่างนี้ครับจะ
ครับครับ
คือไม่กินเลยยาอันนี้ผมจะไม่กิน
สาเหตุของกระเพาะทราบไหมเพราะอะไร
คง กินอาหารไม่ตรงเวลาครับ
ทานอาหารไม่ตรงเวลานะครับแล้วอาการมันแรงแค่ไหนรุนแรงแค่ไหน
คือ เวลาขับรถดีๆมันจะออกมา <laughs> ปุ้งแล้วก็มันจะเรอ
จะอาเจียนออกมา
ครับ
เลอ
เรอแล้วก็ เราเป็นนักธุรกิจเรารู้ตัวเองว่ามันเวลาคุยกับใครมันเหม็นเนี่ยคือเรารู้ว่ามันเหม็นจากท้องครับครับ
อืม อ๋อมันเรอเหม็นเปรี้ยวออกมาโอ้ช่วงนี้รวยนะสิซื้อยางอีสานมา
<laughs> คือถ้าพูดอย่างนี้ก็จริงแต่ถ้ารวย
แล้วไม่แข็งแรง
แต่ร่างกายเราไม่ไหวก็
ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์ครับ
เดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้เงิน นะฮะเสร็จแล้วก็คือนั่นโรคกระเพาะ
<laughs> ครับ ครับ
เสร็จแล้วมาหาวิธีรักษายังไงไหมฮะ
คือผม ก็มีพรรคพวกที่เป็นหมอนะครับเปิดคลินิกผมก็ไปถามว่าเอ๊ะทำไมผมเจ็บ
ครับ
ข้อมือแล้วก็ที่ตาตุ่มขอโทษครับที่ตาตุ่มจะบวม
ข้อ อืม
ก็บอกว่าคงจะเป็นโรคเกาต์หรือว่าโรมาติซึมที่บอกนั่นแหละ
ครับครับ
แต่ผมไม่กินยานะ <laughs> ผมไม่กินยา
ก็ยังไม่อยากไปหาหมอไหมไปหาหมอไหม
ก็หาหมอที่เปิดคลินิกเป็นเพื่อนกันไง
อ๋อฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าอย่างนี้กินบรรเทาแก้ปวดก็แล้วกันบอกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ง่ายๆแล้วที่บวมผมถามว่าที่บวมนี่หายไหมเขาว่าเดี๋ยวก็หายอยู่นานก็ไม่หายแต่ก็ไปหาหมอนวด
อืม หมอก็นวดให้
สงสัยหมอคนนี้ คงขี้เกียจนวดเลยมั้งพอดีหมอคนนี้เขารู้จักน้องเซ่ไง
ครับ
เขาก็เลยแนะนำให้พวลองกินอันนี้สิ
อ๋อ
4-5 เดือนที่แล้วประมาณเดือนกุมภาพันธ์นั่นแหละ
อ่าฮะ ครับ
เพราะนวดกับแกนี่ 4-5 ปีมาแล้วไงคือบ้านอยู่ใกล้ๆหมด
จนบอกขี้เกียจนวดแล้ว
ต้องใส่มั้ง
<laughs> นวดแล้วไม่หายสักที
ครับ ครับครับก็เลยเขาให้กินบิมนี่แหละนะ
อ่ะ ครับ
กินแคปซูล
อืม
ผมก็กินไปประมาณไม่กี่วัน กินมาเรื่อยๆประมาณ2 อาทิตย์อ๋อรู้สึกดีไอ้ตรงนี้ก็หายผมยังบอกน่าจะถ่ายรูปเลยไปโชว์กับหมอว่านี่ยามีหาย
ไม่ตอนเจ็บนี่เจ็บอยู่นานแค่ไหนไอ้เจ็บข้อ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมาก
กี่ กี่ปีมาแล้วฮะ
ก็ที่เจ็บประมาณ3 ปีคือผมซื้อยางนะ ผมต้องขึ้นเครื่องครับจากหาดใหญ่ไปลงที่ หาดกรุงเทพต่ออุบล
อืม
รายได้ตรงนี้ก็ลดเยอะที่จริงขับรถเองได้นะเพราะเจ็บตรงนี้
อ๋อ
รายได้ลดเลยครับ
คือถ้าขับรถมันก็ประหยัดกว่า
นี่ของจริง โอ้ไม่ไหวขับรถนี่จะอ้วกนะ
มันก็จะ อาเจียนออกมาด้วยอ่ะ
ครับครับ ครับ
ปวดนี่ปวดตลอดเวลาหรือว่าปวดช่วง
โอ้ปวดตลอดครับคือมันจะเจ็บตรงนี้ตลอดครับ
มันล้าวๆแน่น
แล้วก็ตรงข้อทั้งหมดนะครับมันจะเจ็บ
ๆอืมอืมอืม
หมอแนะนำว่าเขาไปฉีดอะไร ที่ข้อเนี่ยผมไม่เอา <laughs> ยอมอย่างนี้แหละ
อันนี้คือ anti เลย
ครับ
anti เคมีเลย
ครับ
วิธีการรักษาของรูมาติซึมเนี่ยต้องทำยังไงฮะอาจารย์ โดยทั่วๆไป
คือถ้าพูดถึงโรครูมาติซึมเนี่ยมันเป็นโรครวมๆหลายอย่าง
ครับ
นะคะอาจจะเป็น rheumatoid arthritis ก็ได้ที่เราเรียกว่าโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือเป็นข้ออักเสบ บางข้อหรือเป็นข้ออักเสบหลายๆข้อเป็น polyarthritis อะไรเนี่ยหรือเป็นโรคเกาต์ก็ได้เพราะว่า
อืม อืม
คำว่ารูมาติซึมนี่ก็คือเป็นโรค
เกี่ยวกับข้อ
ที่เกี่ยวกับข้อและกล้ามเนื้ออักเสบก็ได้เส้นเอ็นอักเสบก็ได้นะคะก็คือมีบวมออกมาใช่ไหมฮะ
อ่า ฮะ อ๋อ
ครับครับ
ซึ่งหมอเขาได้ตรวจเลือดไหมฮะว่ามีระดับยูริกสูงหรือไม่
ตอนนั้นก่อนจากนั้นผมมันเจ็บมากใช่ไหมผมก็ไปตรวจ
ค่ะ
ที่หาดใหญ่ไม่ต้องบอกโรงพยาบาลนะเขาก็บอกว่า
ครับ
มีอะไรไขมันในเลือดด้วยเขาบอกนะ
อ๋อมีไขมันสูงด้วย
ด้วย
หมดไป60,000ไปนอน2-3 วัน
อ๋อโอ้โห อืม อ่าฮะ
ขนาดกลัว
แต่ไม่ได้บอกเรื่อง
แต่เจ็บไว้ไม่ไหว
ไม่ได้บอกเรื่องยูริกใช่ไหมฮะ
ผมก็ไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถามด้วยอ่าฮะ
คือไม่ค่อยสนใจเรื่องยาก็ให้หายปวดก็กลับเลย
อืม
บางทีการบวมมันไม่ได้บวมจาก กรดยูริกอย่างเดียว
ครับ
ถ้าข้ออักเสบมันก็บวมได้แต่ว่าถ้ามัน บวมแบบนั้นนะฮะมันจะเป็นแบบร้อนแดงกดเจ็บอะไรพวกนี้ค่ะ
กินเนี้ยกินบิมนี่แหละไม่ใช่กินบิมนี่แหละครับ
กินบิมตอนแรกๆเออทำไมถึงเป็นอย่างนั้นฮะอาจารย์
แดงแดง ผมดูในภาพของน้องเซพามันหายไง เห็นข้อมือขนาดนี้ยังหายเราแค่นิดเดียวก็ต้องหายคือมั่นใจอย่างนั้นครับกินในลูกเดียว
เออ เออ อ่าฮะ
ขวดสีอะไรครับ
ขวดสีเขียวนั่นแหละ
สีเขียวเออ
ขวดนั้น
โอเคครับ
ขวดนั้นเป็นพระเอกเลยที่บ้านผมนี่เป็นพระเอกเลยครับ
กินยังไงฮะกินยังไงวันละ
ก็แรกๆก็สอง
เช้าสองก่อนนอนสอง
เช้าสองสองเดี๋ยวนี้หนึ่งแล้วคือไม่ค่อย
หายแล้วไง
ก็
ครับ
ครับ
ก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราพบ ตั้งแต่ตอนที่เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ ชุดแรก
ครับ
ความจริงความตั้งใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ Operation BIM ก็เพื่อใช้กับข้อเข่าอักเสบใช่ไหมอาจารย์
ครับ
แล้วเราก็พบว่าบางคนกินแล้วก็ดีขึ้น แต่บางคนกว่าจะดีขึ้นมันมีช่วงแรกที่มันปวดขึ้นมา
อืม ครับ
ที่เราเรียกว่าอาการกระทุ้ง
อืม
ซึ่งผมไอ้คำว่ากระทุ้งเนี่ยผมก็เรียนจากผู้บริโภคที่มาเล่าให้ผมฟังเอง
ครับครับ
ว่ากระทุ้งมันหมายความว่าไงนะฮะ
มันไล่ของเก่า
บอกว่ามันไล่ออก
เออ
บางคนก็บอกกระทุ้งเนี่ยมันดีแสดงว่ามันกำลังมี
มีผล
ฤทธิ์มีเดชแสดงซึ่งหน่อยมันก็กระทุ้งก็หายแล้วสักพักมันก็หายจริงๆ
เออ ครับ
แล้วเขาก็ดีขึ้นจริงๆนะครับในช่วงต้นก็บอกว่ากระทุ้งก็ไม่มีปัญหาอะไรเราก็เอาครีมให้ทานะฮะ
อืม
ก็ทาตรงไหนกระทุ้งก็ทามันตรงนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วมันก็ดีขึ้นพอสักพักหนึ่งเขาก็ไม่ต้องทาแล้วมันก็ดีขึ้น
ครับ อืม
ทีนี้คราวนี้ตอนนี้เราอธิบายได้นะครับอธิบายได้แล้วจากการที่เราอธิบายได้ตอนนั้นเราก็เลยมีการพัฒนา อาการคือผลิตภัณฑ์อีกชุดหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้มีการกระทุ้ง
อืม
ทำให้ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นเลย
นะดูแลตรงนั้นเลยคือทำให้ดูแล ความ
เรื่องข้อโดยเฉพาะเลย
เรื่อง นั้นโดยเฉพาะนะครับก็คือเพื่อที่จะไม่ให้มันมีกระทุ้งก็คือไปลดสารสกัด
อ่า
เปลี่ยนวิธีการสกัด
ครับครับ
แล้วก็ไปลด ตัวหนึ่งลงมา
อืม
ว่าให้มันสัดส่วนพอเหมาะ แล้วก็ปรากฏว่า หลังจากนั้นแคปซูลในนี้ที่เราทำออกไปกินแล้วก็ไม่มีกระทุ้งเลย
ครับ
แม้กระทั่ง2เม็ด4เม็ด6เม็ดก็ไม่มีการกระทุ้งนะครับเพราะฉะนั้นตัวนั้นก็เลยกลายเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งใช้สำหรับกระดูกสำหรับข้อเข่าปวดอาการปวดตรงนั้นโดยเฉพาะ
อืม ครับ อืม
ทีนี้อย่างกรณีเนี้ย ก็คือสีเขียวเนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่า ประการแรกทีเดียว แคปซูลที่กินเข้าไปมันไปสร้าง เม็ดเลือดขาวที่เราเรียกว่า TH1
ครับ
แล้ว TH1 ก็คือเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งนะฮะ
อืม
ที่ไปจะไปสร้างความสามารถในการขจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้ในขณะเดียวกันมันก็ไปกด
TH
TH2
2
ซึ่งเป็นต้นเหตุของการอักเสบอาการปวดนะครับ
อ่าฮะ
ถ้าหากใช้ไปนานๆนะฮะในไปนานๆมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วในที่สุดก็อาการนั้นก็หาย
ครับ อือฮึ
แต่ก่อนที่มันจะไปกด TH2 จนกระทั่งมันสมดุลนะ TH1 TH2 มันปรับจนกระทั่ง TH1 มันมากกว่า TH2 เนี่ยนะครับกว่าจะมันสมดุลได้ในระหว่างนี้ไอ้แคปซูลเดียวกันนะมีการสร้าง TH เซลล์อีกเซลล์หนึ่งเขาเรียกว่า TH17
อืม 17
TH17 พอ TH17 เกิดขึ้นมาปั๊บใครที่มีอาการรูมาติซึมเนี่ยอยู่แล้วเนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นทันที
อืม ครับ อื
นะฮะเพราะฉะนั้น
ม
ในช่วงต้น TH10 ไม่เกิดการรุนแรงเกิดขึ้น
อ่าฮะอ่าฮะ
ทีนี้ถามว่าแล้วต่อ TH10 มันก็สร้างขึ้นมาเรื่อยๆแล้วทำไมอีกอาทิตย์หนึ่งมันถึงหาย
มันหาย
ก็ TH1 มันไปกด TH2 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งอาการพวกนั้นมันหายไปแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้น TH17 มันจะมากยังไงก็ไม่เป็นไร
ไม่มีผลละ
ก็ไม่มีผลละ
อืม
อย่างเช่นคุณต้นผมอาจารย์นำไพไม่มีปัญหาโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ไม่ได้เป็นอะไรอ่า
กิน สีเขียวไปสัก5 เม็ด7 เม็ดมันก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะเพิ่ม
อ่าฮะ
TH17 เท่าไหร่มันก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมมีโรคแพ้ภูมิตัวเองเมื่อนั้นนะฮะถ้าเพิ่มกินตรงนั้นปั๊บอาการมันจะมาเลย
อืม ครับ
ครับเพราะฉะนั้น
แล้ว
ก็คือในระยะยาวก็คือ TH1 มันไปกด TH2 เรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งอาการตรงนั้นมันหายเพราะฉะนั้น TH17 มันดีมากก็ไม่เป็นไรละ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยในสุดมันก็หายนะครับ
อืมอาจารย์อธิบายเยอะเดี๋ยวคุณปว เสีย ขวัญหรือเปล่าฮะเพราะอุตส่าห์ต่อต้านเคมีอยู่นะ
เราเป็นนักวิทยาศาสตร์พวกซุกซนนะใช่ไหมพอเราเข้าไปถ้าบอกเขาจริงเข้าไปแล้วเราก็ตามเข้าไปดูว่าเม็ดเลือดขาวมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
นะซึ่งจริงๆเนี่ยอาหารทุกชนิดน่ะกินเข้าไปแล้วมันก็ทำให้เกิดกระบวนการเหล่านี้
มันก็มีฤทธิ์เป็นยาเหมือนกัน
กระบวนการเหล่านี้แหละ
อืม
เพียงแต่เมื่อเราตามเข้าไปแล้วเรามาอธิบายอาการที่มันดีขึ้นปุ๊บ
ครับ
คนก็จะฟังแล้วเฮ้ยนี่มันเหมือนยาหรือเปล่าโอ้โหอธิบายได้ยิ่งกว่ายาหรือ
อ่า ครับ
จริงๆมันไม่ใช่เลยนะ
อืม
คืออธิบายธรรมชาติของเรา
ขออนุญาตน้องต้นหน่อยคือจะพูดทำไมผมกินเพราะมันไม่ใช่ยาไง
ครับ
ถ้าเป็นยาผมไม่กินเพราะ
อืม
น้องเซมาฝากให้ หมอนวดนะคือมาให้กินหายหลายคนแล้วผมยังไม่กินผมต้องเช็คดูในอินเทอร์เน็ตว่าจริงอะไรจริงดูดร.เส่รีมั่งดูน้องต้นว่าดูหลายคนโอ้ดาราก็มีด้วย
อืม นี อ่าอ่าอ่า
ผมว่าดูหมด
เนี่ยนึกว่าดูดรเสรีคนเดียว
หมอให้ฟรีนะถึงเอา คือไม่ค่อยเชื่อแล้ว น้องเซไปน้องเซก็บรรยายบอกว่าข้างในนั้นมีฮับบุซอดะฮับบุซอดะนี่ถ้าภาษาอาหรับแต่ถ้าภาษาไทยก็งาดำฮับบุซอดะนี่ศาสดามุฮัมมัด ให้เขาให้กินไง
อืม
น่านี่น่ากิน
อ่า
ก็เลยกินไง
อ่า
แม้ไม่กินนี่คือ
วันนี้กระพงกระเพาะหายหมด
ก็ดีขึ้นเยอะเลยคือ เดินกันน้องเซเมื่อกี้ไป2 กิโลไปกินข้าวยังไม่มีปัญหาครับไม่มีสบาย
สบายสบายเออดีครับ
ที่จริงมันจะปวดที่
ที่ข้อ
ข้อเท้าเมื่อกี้เดินสงสัยน้องเซจะลองประวอหรือเปล่าไม่รู้
อืม อืม <laughs> เขาท้าพิสูจน์
ขอบคุณนะขอบคุณน้องเซด้วยแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์ที่เห็นในนะโอนผมก็ถ้าไม่เชื่อตรงนี้ผมก็ไม่กินพูดตรงๆไปเลยครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ